นี่ เพื่อนๆ ลองทายแลทีว่าถุงกี่บาทนี่ หมาเอ้ย ถุงเดียว ไม่ใช่ว่าพันนู้นพันนี้ นี่เลยถุงเดียวตา หมาเอ้ย ใส่โกมอยู่นะ <laughs> อร่อยถุงเท่านั้นเลย ยอมได้เด่นแบบนี้ โอ้โห ตาย ถุงเดียวตา โอ้โห ยารอบบี หรอยเนี่ยมากกว่านี้
แกตรงงานกินหรอย
เลยจามหนึ่ง พยายามซื้อมาเดียวสามถุงสามคน นี่ถุงกัน นัก มากอันนี้นะ
ลัน
กินหมดไม้ก่อนตา
หมด กับน้ำ
อันนี้เส้นกลางนะ อันนี้เส้น
น้อย สองถุง
แต่หยิบไม่ถูกเลย แสดงว่าผม
โดของตัวเส้นนี้มัน
มันเส้นนี้ ของผมอันนี้เส้นบิวนะ
ใส่โคมเนาะ
ไปจะ
ใส่โคม
ไอ้รำได้โคมจริง
โคมอันในลูกโคมกันยัง
แต่ อ๋อเหรอ ด้วยตา บ้า ถุงเดียวเท่าโคม กินได้กินก็ไปดู กินหมดไม้นี่
ได้แล้วไง
จามกินไม่ได้ มันเยียดแรง จามเยียดแรง
ชุดดำนำชุดบาง จดทาง
โอ้โห โปเต้ก็แล้ว ว้า ถึงโคม ยำเม็ด มาเอ้ย ม้วนปบตีหน่อยที่นี่มา
เออ เอา
จ้องโคม จ้องถุง <laughs> นักแล้วด้วย ไม่รู้เลยเรื่องรสชาติหรอยไม่หรอย ตัวเดียวได้รู้กันแหละ
เอายิ้มไม่ได้นะ
ได้ คน คน ได้ มีคน
ก็เคยกัน
เคยกัน นี่เคยนวลกัน
เคยเบอร์อะไรอะนะ
ก็เคยอะ
ฮะ เคยเบอร์รุ่นอะ เบอร์อะไร
ไม่รู้ ใจเบอร์อะไร ชิมเลยก่อนว่าพันพรือ
ยังไม่ได้นำเลย
บิสมิลลาห์
เหมือนกันมากจังเลยไม่รู้
โอ้ย หรอยนู่นเบอ
กินหรอยอะไรก็มัน เอ้ย ว่าเรียน
มันเส้นหมี่มันมาก
โอ้โห หรอยนั่นเลย ก็
แค่ไหนกันนะ ใส่พริกบีปีละนิด
มากินก๋วยเตี๋ยว หรอยแรงด้วย ผมไอ้มันนึกว่าไอ้ที่มันแหลงเล่น ตกลงกินหรอยจริง ตรง
เดี๋ยวมาให้หนูหลานนี่เนาะ นี่ร้านประจำนี่เดี๋ยว
เหมือนกัน เหมือนกัน โอ้ หรอยนั้น ตะโรปันนี้อยากไปกินเหล้า
กินแล้วไงก็โอน
หรอยนั้น คนหลังอะไรที่เดิมมึงตาเตี้ยเบียร์ กูไม่ติดตามบื้อเลย หรอยนั้นเลยก็มัน ก๋วยเตี๋ยวร้านบังมันจี มันซูจิ มันซูจิ
ในน้ำเพชรเราเนี่ยมัน